สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมในวิดีโอ Clear Stage Mission ของภาค Zexal กันต่อนะครับผมนะจากคราวที่แล้วนะผมก็ Clear Stage Mission สิบสอง ขึ้น สิบสาม ไปนะครับผมวันนี้ก็จะ Clear Stage Mission สิบสาม นะครับผมขึ้นไป สิบสี่ นะครับผมก็ใกล้จะครึ่งทางแล้วนะสำหรับโลกของภาค Zexal นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาทวน mission ก่อนเอ่อสิบสาม ก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับจากที่เราผ่านไปนะครับก็อันแรกคือทำลาย monster สามสิบ ครั้งนะครับ เออทำลาย monster สามสิบ ตัวนะครับผมสองอัญเชิญ monster สามสิบ ครั้งนะครับผมอันที่สามคือใช้การ์ดเวทมนต์กับดักรวมกัน ยี่สิบ ครั้งนะครับผมอันที่สี่ก็คือชนะ อ่ายูมะและแอสทรอโดยใช้ตัวละครโคโตรินะครับผมชนะแบบ comeback victory นะครับผมสามครั้งนะแล้วก็อันสุดท้ายคือใช้ตัวละครโคโตรินะครับผมอัญเชิญมอน rank สี่ Exceed นะครับผมสองครั้งในหนึ่ง duel และสู้กับเทสึโอะนะครับผมนะซึ่งสอง mission ที่ต้องสู้กับตัวละครเนี่ยผมก็ทำไปแล้วในวิดีโอคราวที่แล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้นะ อ่าอันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราจะไปกันต่อที่ stage mission สิบสี่กันเลยนะครับ <coughs> มาแล้วครับผม mission สิบสี่นะฮะ มาแล้วมาแล้วนะครับสิบสี่มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะ อันแรกก็คือทำ damage จากการต่อสู้นะครับผม สี่หมื่นห้าพัน แต้มนะครับผมอันที่สองก็คือลด life point ฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นศูนย์โดยการโจมตี นะครับผมด้วย monster ทินนัสดุก และต้องสู้กับยูมะแอสทรอลเลเวลสามสิบโดยใช้ตัวละครเทสุโอะนะครับผม mission นี้ต้องบังคับเทสุโอะนะครับผมเรียกอัญเชิญทินนัสดุกแล้วก็ใช้ตัวทินนัสดุกเนี่ย ตียูมะและแอสทรอน life point เนี่ยด้วยมอนตัวนี้นะครับให้กลายเป็นศูนย์นะครับอันนี้ก็ อันนี้นิดนึงนะอันนี้เจาะจงเลยนะอันนี้เจาะจงนะแล้วก็ต่อไปอันที่สามก็คือ <coughs> อ่าชนะแบบ Quick Victory นะครับผมโดยการสู้กับ เทสึโอะนะครับผมนะชนะเทสึโอะแบบ Quick Victory เนี่ยสามครั้งเลเวลสามสิบ นะครับผมต้องเลเวลสามสิบนะครับโดยใช้ตัวละครยูมะและแอสทรอนนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือทำการอัญเชิญ monster แบบพิเศษนะครับผมสิบครั้งใน ในโลกของ Zexal นะครับผมก็อ่า <coughs> มันจะมี mission บังคับเนี่ยโล อันนี้เนี่ยจะมีบังคับยูมะกับตัว เทสึโอะนะครับผมโดยเทสึโอะเนี่ยต้อง ใช้ทินัสดุกเนี่ยตี life point ให้เป็นศูนย์นะครับผมโดยต้องสู้กับยูมะเลเวลสามสิบ นะครับทางด้านยูมะเนี่ยก็สลับกันเพียงแต่ว่ายูมะเนี่ยมันต้องชนะแบบ Quick Victory นะครับผมในการสู้กับเทสึโอะนะครับ ในเรื่องของ Quick Victory ผมว่านะมันก็ไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าเราเอา meta เนี่ยจบจบแบบจบแบบโอ
一緒にデュエル始めましょう。
ทีเคเน้น โอ ที เค เนี่ยค่อนข้างจะได้ไวอยู่นะครับถ้า
カットミングだ。
ใครมีพวก
俺
ฮีโร่มาสฮีโร่เนี่ยก็เน้นเป็น deck โอ ที เค นะมาสฮีโร่นี่ก็ถือเป็น deck โอ ที เค ไวอยู่นะ เน้นแบบ Quick Victory ได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับหรือจะใช้ meta พวกอื่นๆพวกชิราโนยอ่าดักเมเชียอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมถ้าใครมี meta ไว้ก็เอา meta ตกไปเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่ามันเอาแค่ว่าชนะภายในสี่ turn เท่านั้นเองนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำอของเทสโอก่อนแล้วกันนะครับผมที่จะต้องบังคับใช้ ทินอาร์ชดุกนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมอนตัวเนี้ยมันจะเป็นมอน drop นะครับผมซึ่งถ้า drop แล้วมันตอนมันต้องไปฟาร์มมันค่อนข้างเสียเวลาแต่ทีนี้คือเราจะ ใช้ skill ก็คือ Return of the Archduke แทน นะครับซึ่งมันจะเสกเข้าเข้ามาใน Extra Deck ไปหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะเรียกออกมาใช้งานได้นะครับ
俺に任せろ。
ซึ่งของ <coughs> เทสึโอะเนี่ยมันก็จะไม่ยากเพราะว่า มันสู้แค่ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าสู้กับยูมะเนี่ยมันต้องเอ่อใช้ถ้าใช้ยูมะสู้กับเทสึโอะต้องชนะไปถึงสามครั้งเนี่ยซึ่งก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอควรแต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็มีของให้ใช้นะก็ใช้ไปแต่ถ้า deck เรามั่นใจว่าโหดได้นะก็ไม่ต้องสนใจ ใส่ให้ไปเต็มที่นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้มิอ่าจะเคลียร์ mission ของเทสึโอะนะครับขอก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะเคลียร์ของ mission ยูมะอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนที่เหลือก็ตบ
ナンバーズク
bot ไปตามเรื่องตามราวแล้วก็จะจบวิดีโอนี้ไป
ヘッズデュエル、
นะครับอันนี้ก็
俺のターン。
อันนี้โอเค มอนขาดมอนมอน
カードをセット。カードを伏せる。カードを伏せる。俺はこれでターンエンド。
私のターン。ドロー。頼んだ。
เออ
来い、
เที่ย
ガガガキット。バトル。ガガガマジシャンの攻撃。ガガガマジック。
リバースカードだ。トラップ発動。
ガガガキットで攻撃だ。
そうはいかないぜ。リバースカードオープン。
เออทำไมไม่ใช้เลย
ターンエンド。
よし、
ช่างเถอะ
俺のターンだ。ドロ
เดี๋ยว
ー。よし、モンスターをしょ、モンスター効果発動。
อันนี้เดี๋ยวผมก็จะ
リバースカードオープン。
อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเรียกทินอาชดุก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวทินอาชดุเนี่ยมันต้องใช้
永続トラップ発動。来い。
มอนที่เป็น overlay unit เนี่ย
モンスターを特殊召喚。
ถึงสามตัวนะครับผมในการมาชีวิตนะฮะ
よし、モンスターを特殊召喚。
ก็จะใช้นี้ไปก่อนแล้วกันนะ
モンスターをエクシーズ召喚。現れろ
แล้วก็ตัวทินัสยูเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ที่ว่าเป็น
ブリ
overlay ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมอน อ่าเปลี่ยน
バトル。
เปลี่ยน battle เปลี่ยนสภาพตั้งโจมตีป้องกันของมอนฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมโดยเอฟเฟกต์เนี้ยมันสามารถใช้ได้ใน turn
ブリキの大光で攻撃。大光の一撃。ターンエンド。
まだ我々のライフが尽きた。
ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ
ドロー来い
ใช้ได้เลย
ガガガマンサー。
นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีเลย
頼んだぜ。
เดี๋ยวจะ
オーバーレイネットワークを構築。
เรา ซูบบ้าเจเนอรัลเนาะ
現れろズババジェネラル。
ไม่เป็นไรเราไม่กลัว
オーバーレイユニットを一つ使い、
มันใช้ซูบบ้าเจเนอรัล
オーバーレイユニットとして墓地へ送られたガガガマンサーの
油断するな、ユーマ。
攻撃だ。
แต่ตอนที่
ブリキの大光の効果発動。オーバーレイユニットを一つ使い、
เอาไปเลย
相手モンスターの表、俺のターン。
エンド。ユーマ、来るぞ。
ドロー。
คือตัวทินัสจุกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งระดับหนึ่งอยู่แล้ว
よし、モンスターを召喚。バトルだ。行くぜ。
นะครับ นี่จบง่ายๆนะ
モンスターで攻撃。
แล้วก็เอาทินัสจุกนะครับต้องปิดด้วยทินัสจุกนะ
ブリキの大光で攻撃。
ห้ามปิดตัวอื่นนะครับผม ห้ามปิดตัวอื่นนะ ไม่งั้น quest ไม่ผ่านเนอร์ นะ เรียบร้อยนะ ก็ mission ของ เทสึโอะนะผมก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับไม่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมสบายๆนะทีนี้ก็จะเหลือ ของเอ่อยูมะนะครับผมสู้กับ เอ่อเทสึโอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าทีนี้ก็คือต้องชนะแบบ quick victory สามครั้งนะครับก็เดี๋ยวผมจะ
よーし、俺と
สลับยูมะนิดนึงแล้วกัน
行くぞ、ユーマ。
おっ。
นะครับ แล้วมันต้องสู้เทสึโอะเลเวลสามสิบด้วยเนาะ โอเคอันนี้ผมก็ใช้แบบนี้แหละ คือ deck อันนี้ผมใช้มาฮีโร่เนี่ยผสมนะครับกับมอนกับดักเพราะว่าเราสามารถ เอ็กซี deck มอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อมันสามารถเอาไว้กันเวลาเขาตีมาได้ด้วยนะครับอย่างนี้นะ ทีนี้เรา มา ชนะ Quick Victory เนี่ยแต่ว่าถ้าชนะ Quick Victory กับเทสึโอะเนี่ยอาจจะ ไม่แน่ใจดูเออเวลสามสิบเทสึโอะนี่มีมอนวินอัพตัวไหนที่มันน่ากลัวนอกจากวินอัพเอ่อวินอัพอะไรเงี้ยที่เป็นตัวอยู่ป่า วินอัพแรกหรือเปล่าที่ว่าเมื่อตายแล้วมันจะ
これが私。
stay ได้อันนั้นน่ะ มันค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ
よし、おい、来い、ゼンマイハニー。ゼンマイモンスターや、
ครับ
来い、ゼンマイシャーク。ターンエンド。
行くぜ。俺のターン、ドロー。
โอเค ถ้าแบบนี้ผมขอดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
カードをセット。それでいい。
โอเค special อ๋ออันนี้อันนี้โอเค โอเค
俺はモンスターを召喚。
เดี๋ยวมาฮีโร่ก่อนก็
手札から速攻魔法発動。
ถ้าผมจะโอ ทีเค สูงเนี่ยผมต้องตีพึ่งก่อน ต้องตีพึ่งก่อนเพราะ
行くぜ。
ตีพึ่งแล้วมันจะได้ damage ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
モンスターをカードをセット。
ไม่ใช่ตีพึ่งเลยเกือบ
油断するな。
เกือบหมอหมดแล้วไง
よっしゃー、攻撃だ。モンスター効果発動。
戦闘で破壊されたゼンマイハニーのモンスターこ来い、ゼンマイドッグ。
手札から速攻魔法発動。俺はモンスターを特殊召喚。
โอเค
よっしゃー。
เนี่ย ก็ โอ ที เค ได้ค่อนข้างไวอยู่แล้วสำหรับอ่ามาร์คฮีโร่นะฮะ เป็น deck ที่ auto bot ได้ยาวๆถึง stage สุดท้ายเอ่อ stage ท้ายๆได้เลยนะครับผม ยัน stage ตันได้สบายนะครับก็อ่าผมเคยมีแนะนำเอาไว้อยู่แล้วนะครับผมในวิดีโอเก่าๆนะครับผมตอนที่ผมเคลียร์ stage mission ในของภาคภาคแรกๆเลยนะครับผมของโลก อี เอ็ม เนี่ยผมก็ใช้มาร์คฮีโร่เป็นหลักในการเล่น นะครับมันจะมีบาง mission ที่ว่ามันต้องใช้อัญเชิญมอนประเภท เอ่อฟิวชั่นที่จริงจังวันนั้นเราก็ค่อยๆปรับเอานะครับแต่ว่าถ้าแบบ auto bot ที่จะเก็บ win ได้ไวก็ฮีโร่เนี่ยครับค่อนข้างดีอยู่แล้ว
よし、来い ユーフォータートル、ターンエンド。
行くぜ。俺のターン。
ยูเอฟ
ドロー。
โอ
カードをセット。
เราหวังเซอร์ไพรส์ดีกว่า
カードをセット。
それでいい。
モンスターをセット。ターンエンド。
よし、
ถ้าไม่ถ้ามันไม่
俺のドロー。
exceed นะ
来い、ゼンマイシャーク。ゼンマイモンスターが召喚特殊召来い、ゼンマイシャーク。オーバーレイネットワークを構築。
โห เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ
現れろ。
โอ้เฮ้ยโหมอเตอร์มาเลย มีนักลุกด้วยอะ
ブリキの大光の効果発動。
แม่งจับกูหงายด้วย
オーバーブリキの大光で攻撃。
เวน ดีนะมีวง
この瞬間、
大光の一撃。
リバースカードオープン。トラップ発動。
โอ้ยมา
へっ、
ดีนะมีวอล
俺はこれでターンエンド。
俺のドロー。
โอเคก็ เสร็จตรงนี้
リバースカードだ。永続トラップ
ผมก็จะเอ็กซ์เหมือนกัน
発動。
ครับ
行け、ユーマ。
お
ตอนนี้ผมจะเรียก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 ซูเปอร์บ้าเจเนอรัลแล้วกันเพราะว่าซูเปอร์บ้าเจเนอรัลมัน
モンスターを特殊召喚。オーバーレイネットワークを構築。
ทำทำแอทแทก
現れろ、ズババジェネラル。オーバーレイユニットを一つ使い、ズババジェネラルの効果発動。来い、モンスターを召喚。
油断するな。
よっしゃー、リアにダイレクト。
行け、ユーマ。
当たり前。
どうだって。
ครับ อ่าต่อนะครับ
見せて。
鉄。
โอ้โหมาอีกแล้ว
よし、来い
เนี่ย
ゼンマイネズミ。
มือดีมือดี
ゼンマイモンスターが来い。
มามาเชนครบเซตเลย
ゼンマイシャーク。ゼンマイモンスターが来い。
โอ้โห
ゼンマイシャーク。俺はこれでターン
私のターン。
มามาครบ
エンド。
俺のタドロー。
อะไรเขาก็ครบหมดเหมือนกัน
カードをセット。
それでいい。
อืมโอเค เอาละเดี๋ยว
俺はモンスターを召喚。
油断するな、ユーマ。
新手札から特攻魔法発動。
ขอเริ่มเกมแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
来い、モンスターを特殊食らえ。モンスターで攻撃だ。モンスター効果発動。手札から特攻魔法発動。俺はモンスターを特殊いっけー。モンスターで攻撃だ。手札から
俺は
特攻魔法発動。
諦めねえ。
俺はモンスターを特
決めるぞ、ユーマ。
ฟาดพยับนะฮะ
どうだ。
ฟาดให้ยับไปเลยนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมก็คือ mission นะครับ mission ก็คือเอ่อเอายูมะนะครับผมเอาชนะเซตสึโอะแบบ Quick Victory นะครับผมสามครั้งนะครับผมโดยการสู้เลเวลสามสิบนะฮะต้องสู้เลเวลสามสิบนะครับผมนะทั้งสอง mission เลยนะแล้วก็ผมเคลียร์ ทำการอัญเชิญมอนแบบพิเศษสิบครั้งได้ด้วยนะครับผมทีนี้ก็เหลือแค่เอ่อ infect damage นะครับผม สี่หมื่นห้าพัน แต้มนะครับก็เดี๋ยวจะ auto ไปแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับ auto นี้นะครับ ก็คงไม่น่าจะมีอะไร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 เท่าไหร่นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็เคลียร์ไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์บอท auto จบแล้วนะครับผมก็จะขอจบวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผม แล้วเออเออลืมไป เดี๋ยวมันมีกิจกรรม มันมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมจะพูดยังไงดีว่าเดี๋ยวผมก็ไปดูพูดในวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าวิดีโอเคลียร์เสร็จ mission เนี่ยผมจะทำเรียงลำดับมันค่อนข้างจะใช้เวลานานเกินไปอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในอีกวิดีโอหนึ่งเลยนะเป็นวิดีโออะไรก็ได้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมนะในส่วนของ อ่า เคลียร์สเตทมิชชั่น ในบาร์ Zexal Mission สิบสี่ นะครับ ก็เหลือของผมก็เหลือเอ่อ battle damage ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ก็ถ้าตีไปรอบสองรอบก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอลาตัวไปก่อนพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ